สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ F อันอีกแล้วกับช่องนี้ Saranya .ffi ก็วันนี้ F จะมาทำวิดีโอเปิดกระเป๋ากันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งลักษณะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งจะบอกมันปิดไม่ได้คือ F เปิดออกมาแล้วแต่งหน้าทุกวันในทุกๆวันแล้วมันก็เลยเก็บเข้าไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆในนี้ ก็เลยปิดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเอามาแต่งหน้านู่นนี่นั่น ก็เลยจะเอามาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนดูกัน ก็เลยปิดไม่ได้เรียบร้อยแล้วเพราะมันทะลักออกมาขนาดนี้ คือเอฟได้มีโอกาสไปแต่งหน้าให้เพื่อนที่เป็นนางรำเพราะว่าเอฟเพิ่งไปงานศพเพื่อนมาเพื่อนเสียชีวิตไปได้1 ปีแล้วแต่เขาเพิ่งเผาเขาเก็บศพเพื่อนไว้ก็เลยแบบ แล้วเพื่อนก็เลยอยากรำหน้าศพให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายเขาก็เลยแบบบอกให้เราช่วยไปแต่งหน้าให้หน่อย ไปแต่งหน้านางรำให้หน่อยเราก็เลยเอากระเป๋าใบเดิมนี่แหละไปยัดไปแบบเต็มเปี่ยมมากแล้วเราก็แบบปิดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราใช้ทุกวันจริงๆ ตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่ได้เก็บของอะไรออกแล้วก็ใช้อยู่ปกติทุกวัน ก็เลย เป็นสภาพนี้ยังไงเดี๋ยวเอฟหยิบอะไรขึ้นมาได้เอฟพูดเลยแล้วกันเนาะก็ไปดูกันเลยแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าในกระเป๋าเอฟมีอะไรบ้างไปชมกันเลย อ่ะเอฟหยิบอะไรได้เอฟพูดเลยนะเพราะว่ามันล้นมันทะลักมันแบบเยอะมากจริงกระเป๋าคงต้องซื้อใหญ่กว่านี้แล้วจริงๆเนาะก็ อ่ะก็อันแรกที่รู้ๆกันอยู่เลยกระจกบานเดิมที่เคยเปิดให้ดูไป ขนตาปลอมที่เอาไปแล้วอันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันดูสะพรึงเกินไปก็เลยไม่ได้ใช้ กัดบาย60 บาท น้ำแร่โอกุมะที่ดีมากเซ็ตทุกอย่างไม่ทำให้หน้ามันทำให้หน้าสดชื่นมากก็ ขอเลยแล้วกัน สดชื่นเฟสทันทีทันใดก็ดีมาก พี่เลโอส่งมาให้ขอบคุณจากทางแบรนด์มากๆนะจ๊ะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นซิวนา shimmering ตัวนี้ซึ่งเป็นได้ทั้งปัดแก้มไฮไลท์ทาตาได้หมดเลยก็คือเอาไปทำให้หน้า glow glow วาวๆก็แต่อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้พกไปไม่ได้ใช้แค่เผื่อๆไปเพราะเราไปแต่งหน้าครั้งแรกแต่งหน้าคนอื่นครั้งแรกเลยนะในชีวิตเพราะว่าแต่งแต่หน้าตัวเองไม่เคยไปแต่งหน้าให้ใครเลยก็เลยแบบไม่รู้จะเอาอะไรไปมั่งก็เลยพกยัดยัดยัดไปก็อาจจะเยอะสักเล็กน้อยเนาะต่อไปเป็นที่เขียนคิ้วของซิวนา Ultimate by and I คิดเบอร์04อันนี้ลูกรักลูก love เอาไปอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเพื่อนเขามีของเขามา ต่อไปเป็นกาวติดขนตาปลอมอันนี้ได้ใช้เพราะว่ามีอยู่อันเดียวเพื่อนไม่มีก็เป็นของไดโซแต่มันเสียอย่างหนึ่งคืออันนี้ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่ละเพราะว่าเอาออกมาแล้วมันยืดเป็นแบบ มันแห้งอ่ะมันยืดเป็นเส้นแห้งแล้วต้องซื้อใหม่แล้วอันนี้น่าจะใช้ได้อีกไม่นานก็คงต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นอันนี้ eyebrow คือเพื่อนเนี่ยไม่ได้ใช้ปัดคิ้วเลยใครแค่แบบดินสอแล้วก็เสร็จเลยไม่ได้ปัดคิ้วไม่ได้อะไรอันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้เป็นของ Q Beauty Fashion Color Bar อันนี้คงเห็นกันอยู่บ่อยๆมัสคาร่าของแอดลี่ เจลเขียนคิ้วของ Music Flower อันนี้เป็นได้ทั้งเจลเขียนคิ้ว เป็นได้ทั้งอายไลเนอร์ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเพื่อนใช้แบบฝุ่นกัน ตอนแรกว่านึกว่าจะไม่มีใครเอาอะไรไปเลย ก็เลยแบบพกๆไปเยอะนิดนึง แล้วอันนี้เป็นของ Wet and Wild เป็นสี Walking on Eggshell นั่นเอง เป็นลักษณะแบบนี้เป็นสีที่ใช้ได้กับทุกลุคทุกคนทุกวันสุภาพมาก อันนี้ใช้เพื่อนเลย อันนี้ใช้แล้วออกมาสวยเลย เดี๋ยวเอฟจะมีรูปให้ดูตอนท้ายแล้วว่าเอฟแต่งแบบไหนเนาะ ก็คือใช้ palette นี้แต่งเลย คือมันสวยมากจริงๆ ชอบมาก อันนี้สวยเลย สุภาพนางรำเลยอันนี้เนาะ แล้วก็เป็น palette ของ Sivanna Color Story ตัวนี้ เป็นลักษณะแบบนี้มีกระจกแล้วก็มีสี อันนี้ก็ใช้อยู่นะ ใช้สีทองทอโทนนี้ tap บริเวณกลางตาสวยมาก ก็สวยงาม อันนี้ของ Sivanna อันนี้ใช้เบอร์ 04 ก็ได้ใช้ แล้วก็เป็นแป้งของ Maybelline New York ตัวนี้ อันนี้ F เบอร์ 02 เป็น Nude Beige อันนี้ก็ใช้ให้เพื่อนเหมือนกัน ฟองน้ำหาย ไม่รู้ว่าฟองน้ำมันหายไปไหน เอากลับมาแล้วแหละ แต่ว่ามันร่วงหายไปไหนไม่รู้ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ อันนี้เป็น palette ของ Sivanna เหมือนกัน เป็น Makeup Academy ตัวนี้ อันนี้เป็นเบอร์ 01 ซึ่งลักษณะแบบนี้ ได้ใช้สีทองตรงนี้ไป กับสีตรงนี้ คัดเบ้าสวยมาก สองสีนี้ เนื้อด้านกับเนื้อ shimmer ผสมกันแล้วคัดเบ้าสวยมาก อันนี้ใช้มีประโยชน์มากเอาไป อันนี้เป็น palette ของซาชาที่ซื้อมาจากจัดบายที่เคยเหอให้ดูไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้ คือ palette เอาไปเหลือเยอะเกินไป อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็น The Bar Mary Sister ตัวนี้ อันนี้ได้ใช้เลย ได้ใช้ทั้ง 3 อันเลย ทั้ง bronzer ทั้งไฮไลท์ ทั้งมีปัดแก้มเนาะ มันจะเป็น 3 โทนอยู่ในนี้ใช่ไหม คือไฮไลท์ปัดแล้วหน้าดู glow ดูสวยมาก ต่อไปอันนี้เป็น Eyeshadow Makeup เป็น The Return of ODBO ตัวนี้ อันนี้เอฟซื้อเป็นเบอร์ 03 มา ลักษณะเป็นแบบนี้ packaging หรูหราสวยหรูมาก อันนี้ก็ใช้สีนี้ไป ใช้สีนี้กับสีทองตัวนี้ไป สวยงามมาก อันนี้เอาไปก็ได้ใช้เนาะ ก็คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ต่อไปเป็น palette อีกแล้ว เป็นของ Sivanna Color เป็น Pastel Eye Shadow Palette อันนี้เอฟได้เป็นเบอร์ 04 ไป ซึ่ง palette เนี้ยสู้ palette นี้ไม่ได้นะ สู้ Academy อันนี้ไม่ได้ Academy อันนี้สีแน่น สีชัด สีสวยมากกว่า อันนี้เอฟปลื้มอันนี้มากกว่าเจ้าตัวนี้นะ อันนี้เหมือนสีสวยก็จริง สีสวยเอฟชอบมาก palette นี้ แต่ว่ามันเหมือน pigment มันไม่แน่นอะคือแตะขึ้นมาแล้วมันไม่เป็น pigment อะมันแบบเป็นฝุ่นๆ เนื้อฝุ่นๆ แตะๆ ก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่ใช้สีนี้ไป สีทอง สวยงามนะจ๊ะ ต่อไปเป็นปัดแก้มเป็นบัตร Adorable ODBO ตัวนี้ได้ใช้ เพราะว่ามันมีหลายโทนสีอยู่ในนี้ก็ ปัดได้หมดเลย อันนี้เป็น primer ของ Catrice อันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าเอฟไม่ได้เป็นคนลงรองพื้นให้เพื่อนอีกคนเป็นคนลงรองพื้นเขาก็ลงรองพื้นเลยไม่ได้ลง primer ไปก่อนก็แต่หน้าก็ไม่เยิ้มนะพอรองพื้นเป็นรองพื้นคุมมัน รองพื้นเทปเอาไปใช้เป็น Super Mineral 24 ตัวนี้ดีมากอันนี้ใช้เป็นเบอร์ OC3 มีเพื่อนคนนึงเป็นรุ่นน้องผิวเข้มก็ใช้ของเอฟได้ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเป็น ผิวอ่อนกว่าเอฟเป็นคนผิวขาวอ่ะอันนั้นเขาต้องใช้ของเพื่อนอีกคนนึงเป็นของ Revlon ไปแต่ของเอฟก็ได้ใช้อันนี้ของรุ่นน้องสีผิวเข้ากับเอฟได้พอดีแล้วก็มีอันนี้เป็นอันนี้ลูกรักลูก love ของเอฟมากแต่ใส่ลงไปนี้กลางมาก เป็น Beauty Cottage Georgia Beauty CC Cream ตัวนี้คือเทปบอกเอฟชอบมากเอฟได้ทำรีวิวไปแล้วคือมันดีงามพระราม8มากคุมมันดีมากตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้เนาะใช้รองพื้นแทน แล้วก็มีขนตาปลอม ที่ขนไปแต่ก็ได้ติด อันนี้คือที่เหลือกลับมาที่เอาไปบางอันก็ได้ติดไปแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้เป็น Inchit Cosmetic เป็น Transparent HD Powder ตัวนี้ดีมากคุมมันเลยมากอันนี้ใช้เพื่อนทั้ง สองคนเลยอันนี้ดีมากคุมมันดีมาก เลือดตัวนี้หน้าเนียน แล้วก็อันนี้เป็นแป้งพิตตี้เป็นเซรีน่าตัวนี้อันนี้ซื้อเบอร์02มาซึ่งอันนี้ก็ได้ใช้ touch up หลังลงรองพื้นแล้วก็เอาตัวนี้มา ทับบนรองพื้นเพื่อให้หน้ามันใสเนียนกริบนะจ๊ะตัวนี้ได้ใช้ อันนี้เป็น Matte Me Lip ของ Sleek ตัวนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่า สีมันแป๊ดเกินไปแบบนางรำอยากได้สีแบบ soft ๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Hasia Girl ซึ่งเป็นสองหัวเป็น liner หัวหนึ่ง แบบนี้ส่วนอีกหัวเป็นที่เขียนคิ้วแบบนี้อันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่า มีเพื่อนเอา liner ของมิทีนไปก็เลยใช้ตัวนั้น แล้วก็มีอันนี้เป็นของ Utip อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ของ Utip ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นลิปสติกของ Maybelline New York อีกแล้วซึ่งอันนี้เป็น P0W2 นั่นเองเป็นสีแบบบานเย็นมาก แสบลืม สีคล้ายๆ Sleek คล้ายๆกัน แล้วก็มีของรามครามแล้วก็เอาไปเป็นสี คาเทนซ่าฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้สีแซ่บ เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูสีลิปสติกเอฟเอาไปมันจะคล้ายๆกันสีมันจะคล้ายๆกัน นี่ คล้ายๆกันเลย3ตัวโทนเดียวกันหมดเลยคือที่เอฟเอาไปก็เพราะว่าเอฟดู YouTube เห็นเขาแต่งหน้านางรำกันเขาจะใช้แบบสีออกแป๊ดๆนิดนึงเนาะแต่ว่า เพื่อนเกรงใจวัดนิดนึงก็เลยไม่ได้ใช้อันนี้คือสีมันแป๊ดเกินไปก็เอาติดๆเผื่อภัย อันนี้เป็นลิปจูบไม่หลุดของ M&N เป็นของมีนาวอันนี้ก็ไม่ได้ใช้อันนี้สีสวยดีชอบอันนี้ ซอฟต์กว่าสีเมื่อกี้นิดนึงแต่อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นปัดคิ้วของ Kiss Beauty เหมือนกันเป็นรุ่น Color My Brow อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ Revlon อันนี้ได้ใช้ อันนี้เป็นสี Pink in the Afternoon สียอดนิยมสวยงาม อันนี้ได้ใช้ soft นิดนึง แล้วที่เขียนคิ้วเอาไปแบบเยอะมากนะ ที่เขียนคิ้วเอาไปแบบหลายแท่งแต่ไม่ได้ใช้เลย บอกแล้วเพื่อนใช้ที่เขียนคิ้วของตัวเองกัน ก็มีทั้ง Daiso Ashley แล้วก็เป็น Beauty Cottage Daiso เป็นเบอร์ Dark Brown สีเข้ม ของ Ashley เป็นเบอร์ 3 เป็นเบอร์ Black Brown แล้วก็ของ Beauty Cottage เป็นเบอร์ number 02 น่าจะเป็น Dark Brown มั้งหรืออะไรไม่รู้มันไม่มีเขียน มันเขียนแค่เบอร์ 02 ก็เอาไป 3 แท่งก็ไม่ได้ใช้อันนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้เป็น Stick Eyeshadow เป็น Pink Opal สี Pink Opal ของ Laura Mercier เป็นไซส์ทดลองสีสวยมาก อันนี้ชอบมาก ตอนแรกว่าจะได้ใช้แต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะแต่งหน้าโทนน้ำตาลทองไปนั่นเอง อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของเป็นคอนซีลเลอร์ในตำนานของเอฟเป็นคอนซีลเลอร์แท่งเดียวที่ซื้อเลยก็ว่าได้เป็นของคอลเลกชันเป็น Long Lasting Perfection ตัวนี้ ไม่ได้ใช้เพราะเพื่อนหน้าเนียนมากหน้าเนียนกว่าเอฟมากก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็น Cathy Doll อันนี้เป็น 8.2 Second Fall in Love Eyeshadow อันนี้เป็นเบอร์ 09 เป็น Deep Love ซึ่งสีสวยมาก อันนี้เอาไปก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเอาสีน้ำตาลอื่นคัดเบ้าไป อันนี้มันออกเป็นน้ำตาลออกม่วง อันนี้ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้ อันนี้เป็นของ Essence I Love Stay ตัวนี้เป็น Eyeshadow Base คือลงแล้วทำให้เปลือกตาแบบแต่งได้smooth มากอ่ะ อันนี้เอฟกำลังอินอยู่เลย อันนี้แบบดีมาก ราคาไม่แพงด้วยนะ ต่อไปจะเป็นงานแบบว่างานแปรงแล้วล่ะ งานแปรงที่เหลือเนาะ ก็เอาแปรงไปเยอะพอสมควร มี Inner Liner ของ Ashley อันนี้ไม่ได้ใช้ ไม่กล้า tight line ให้เพื่อน ของตัวเอง tight line ยังว่ายากแล้วเลย ก็เลยไม่กล้า tight line ให้เพื่อน อันนี้ก็สีดำเหมือนกัน เป็นแบบหมุนๆอายไลเนอร์ อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ เอาไปติดๆไปอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นของ Ashley อันนี้เป็น shimmer อันนึง กับเป็นอายไลเนอร์ดินสอข้างหนึ่งคือเป็นสองข้าง อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ที่เหลือจะเป็นแปรงอ่ะมีอันนี้เป็นลิปมัน อันนี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้บำรุงปากให้เพื่อนเลย ก็พกไปเฉยๆ แล้วก็มีที่ดัดขนตาอันเก่าอันเดิมตัวนี้ ส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นแปรงแล้วล่ะ ก็เป็นแปรงเอาไปก็เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน ก็ได้ใช้ทุกอันเลย ก็มีแปรงลงรองพื้นของ Real Technique ตัวนี้ไม่ได้ใช้อันเดียวเพราะว่าเพื่อนใช้มือลงรองพื้นกัน อันนี้ที่เป็นที่ทาลิปเป็นบัตรไว้ใช้ทาลิป อันนี้ได้ใช้ อันนี้คัดเบ้าชอบมาก อันนี้เอฟใช้คัดเบ้าเพื่อนดีมาก มันมาจาก palette อันเนี้ย เนี่ยมันเป็นแปรงของ palette อันนี้ มันเป็นแปรงของ palette อันนี้ แต่ว่าใช้บ่อยก็เลยเอาออกมาจาก palette อันนี้ได้ใช้เป็นแปรงคัดดั้ง งัดดังอันนี้ได้ใช้ อันนี้เป็นแปรงเบนสี อันนี้ก็ได้ใช้ แปรงปัดแก้มได้ใช้ชัวร์ๆลงไฮไลท์ลงแป้งลงทุกอย่างอันเดียวเลย อันนี้เจาะเบ้า อันนี้ได้ใช้ อันนี้ลง liner ข้างล่าง อันนี้ก็ได้ใช้ แล้วก็มีสองอันน้อยๆห้อยๆติดไปก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็มีcotton bud เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกสองอันในนี้ ก็ทิ้งนะจ๊ะ ก็หมดแล้วเปิดกระเป๋าวันนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ก็นี่แหละคือของที่พกไปแต่งหน้าให้เพื่อนก็ อาจจะเยอะสักเล็กน้อยเพราะไม่เคยไปแต่งหน้าให้ใครเลย ก็ไม่รู้จะพกอะไรไปบ้างก็เลย พกไปเยอะแยะอลังช้างเถขนาดนี้ก็ นะคงทุกคนคงจะ ตกใจนิดนึงว่าทำไมพกไปเยอะจังก็บอกแล้วไม่เคยแต่งหน้าให้ใครก็ตื่นเต้นเล็กน้อยก็พกมีอะไรก็ขนไปหมดเลยก็ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้ใช้เนาะก็ประมาณนี้ และกันเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้กันเนาะเปิดกระเป๋าแล้วเอฟไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็น EP เท่าไหร่เดี๋ยวจะลงไว้ให้ละกันทุก EP เลย ก็ยังไงก็ขอฝากช่องช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya.ffi แล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องช่องนี้เลย มี Instagram กับ Twitter ด้วยขณะช่องทางไหนสามารถค่อยพูดคุยกันได้ แล้วก็เอฟเขียนบล็อกแล้วก็ไปติดตามกันได้เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ด้านล่างนี้ให้เลย ก็อย่าลืมไปติดตามกันละกันเนาะก็ยังไงวันนี้เอฟขอไว้แค่นี้กันละกัน แล้วก็ฝากชมกันด้วยว่าวิดีโอหน้าของเอฟจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเนาะยังไงวันนี้เอฟขอไว้แค่นี้กันละกันเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย